อ่า สวัสดีครับ วันนี้จะมาทดสอบแผงอะมอร์ฟัส แปดสิบห้า วัตต์นะครับผม ก็แดดประมาณนี้นะฮะ เมฆค่อนข้างเยอะนะครับผมนะฮะ มีแดดจริงฮะแต่ไม่มีเมฆ ตอนนี้เวลาประมาณ อ่า เดี๋ยวผมขอดูเวลานิดนึง อ่า สิบโมงสี่สิบเก้านะครับ ก็ อันนี้ระบบเสร็จแล้วเนาะ คงไม่ทำอะไรแล้วก็ ประมาณนี้ฮะ ก็จากแผง แผงเส้นนี้นะครับผม แล้วก็เข้า buck converter นะครับผม จาก buck converter ลดมาลงเหลือ สามสิบ โวลต์ สามสิบ โวลต์ เข้า MPPT นะครับ และจาก MPPT ก็เข้า Solar charger นะครับผม อ่า ตัวนี้ผมมี buck อีกตัวหนึ่งไว้ อ่า ไว้ปรับไว้ให้พัดลมทำงานนะครับผม อ่า เทอร์โมสตัตตัวนี้ทำงานที่ ห้าสิบห้า องศานะครับ อ่า แล้วก็อันนี้ก็จะอาจจะมีวัดแอมป์เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง เพราะว่า แอมป์ตัวนี้ฮะมัน มันวัดได้ก็ต่อเมื่อมันเกิน หนึ่ง แอมป์ไปแล้ว เครื่องนี้ฮะ แต่ว่าเครื่องอื่น เครื่องของคนอื่นเขาปกติของผมมันขี้เกียจเคลมแล้วฮะ ได้มาไม่แพงด้วย อ่า เนี่ยฮะ ก็เลยเอามามีตัววัดอีกตัวหนึ่ง ประมาณนี้นะฮะ สิบ จุดตอนนี้ก็อยู่ สองจุดสอง แอมป์ ประมาณ สอง แอมป์นะครับผม กับ ประมาณเนี่ยฮะ ประมาณแสงที่ ที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับผม เมฆค่อนข้างเยอะฮะ ชาร์จลงแบต อ่า ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ขนาด ยี่สิบสอง แอมป์ ผมตั้งไว้ที่ ให้มันตัดที่ สิบสอง โวลต์นะครับ ชาร์จ ชาร์จเต็มที่ที่ สิบสามจุดแปด ตั้งไว้แค่นี้นะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็แบตจะเอาไว้ข้างล่างครับ ไม่ให้โดนแดด เพราะว่า ไม่อยากให้มันร้อนมากนะครับผม ข้างล่างนี้อุณหภูมิจะค่อนข้างเย็น เพราะว่าอยู่ติดดินนะครับผม ก็ระบบก็ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวถ้าแดดออก ยังไงเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีนึง ว่าจะได้ถึง สาม แอมป์ไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ อ่า ทีนี้ตอนนี้น่าจะพีคสุดแล้วฮะ ประมาณ สาม สามจุดหนึ่งนะครับผม อ่า มาดูตรงนี้กัน อ่า นี่ได้ประมาณ สามจุดสาม นะฮะ ตอนนี้ได้ประมาณ ตัวนี้จะ refresh ค่อนข้างไวนะครับผม มันจะขึ้นขึ้นลงลงตามแดดนะฮะ ประมาณ สามจุดสอง นะครับผม สามจุดสอง สามจุดสาม ก็ได้ประมาณนี้ฮะ แดด สิบเอ็ดโมง ครับผม งั้นผมก็ขอจบ อ่า รีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ระบบผมก็ประมาณนี้นะครับผม ครับ สวัสดีครับ